โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ลิงก์ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาดูหรือยังคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ แต่ว่าหน้าดำไปนิดนึง <laughs> เข้ามาหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะอาจารย์ ตอนนี้มีแค่คนเดียวเองนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะครูก้าง ตอนนี้เข้ามา2คนแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวลองมาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววารุณียอมพันธ์นะคะ หรือว่าครูอบนะคะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอในหัวข้อนะคะ ยาเสพติดนะคะ ภัยพิบัติร้ายนะคะ ทำลายชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะน้องอีม โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาประมาณ3คนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ถ้าพูดถึงยาเสพติดนะคะ ก็คือดิฉันเชื่อว่า ทุกคนนะคะ น่าจะรู้จักกันดีนะคะ ว่ายาเสพติดคืออะไรเนาะ แล้วก็มันมี อันตรายนะคะ ต่อร่างกายของเราขนาดไหนนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะ ไปดูนะคะว่าประเภทของยาเสพติดหรือว่าสาเหตุของการติดยาเสพติดแล้วก็การป้องกันและแก้ไขยาเสพติดนั้นเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกกันก่อนนะคะว่ายาเสพติดนะคะมันคืออะไรนะคะ ค่ะยาเสพติดนะคะก็คือ ยาหรือว่าสารเคมีนะคะหรือว่าวัตถุชนิดใดๆนะคะที่อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะจากธรรมชาตินะคะหรือจากการสังเคราะห์ ซึ่งเมื่อเราเสพเข้าสู่ร่างกายนะคะไม่ว่าจะโดยการกินนะคะดมสูบฉีดนะคะหรือว่าด้วยวิธีใดๆก็ตามนะคะเป็นช่วงระยะเวลาหรือนานนะคะติดกันนะคะก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะทรุดโทรมนะคะแล้วก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจหรือเป็นทาสของสิ่งนั้นนะคะทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ หัวข้อต่อไปเลยนะคะประเภทของสิ่งเสพติดนะคะ สิ่งเสพติดนะคะก็จะแบ่งตามลักษณะการผลิตนะคะซึ่งสิ่งเสพติดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นฟินกัญชาเป็นต้นค่ะ สิ่งเสพติดสังเคราะห์นะคะได้แก่สิ่งเสพติดที่ผลิตด้วยกรรมวิธีทางเคมีนะคะเช่นเฮโรอีนนะคะมอร์ฟีนเป็นต้นนะคะ ค่ะต่อมานะคะแบ่งตามลักษณะการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะคะ ก็จะมี4ประเภทด้วยกันนะคะประเภทออกฤทธิ์กดประสาทนะคะจะมีฤทธิ์ทำให้สมองของเรานะคะมึนงงแล้วก็ประสาทชาง่วงซึมนะคะได้แก่ฟินมอร์ฟีนโคเคนนะคะเป็นต้นนะคะ ประเภทออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทนะคะจะมีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการตื่นเต้นนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกง่วงนะคะแต่เมื่อ ยาหมดฤทธิ์นะคะผู้เสพก็จะหมดสตินะคะได้แก่แอมเฟตามีนนะคะหรือยาม้านะคะกระท่อมเป็นต้นค่ะ ประเภทออกฤทธิ์หลอนประสาทนะคะก็จะมีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการประสาทหลอนนะคะแล้วก็อารมณ์แปรปรวนนะคะ ได้แก่ LSD นะคะหรือว่าเหล้าแห้งค่ะประเภทออกฤทธิ์กดประสาทและหลอนประสาทก็จะได้แก่กัญชานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุของการติดยาเสพติดนะคะโดยเฉพาะเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะเป็น ส่วนใหญ่ที่เราเห็นในสังคมปัจจุบันเนาะก็จะเป็นเยาวชนนะคะส่วนใหญ่ที่ จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันนะคะว่าทำไมเด็กๆจึงได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะค่ะทางด้านร่างกายนะคะก็คืออาจจะเป็นการจัดหา หรือซื้อสารเสพติดด้วยตนเองนะคะเนื่องจากว่ามีอาการเจ็บป่วยทางร่างกายนะคะ หรือกลุ่มคนที่รักษาตนเองเช่นประสบอุบัติเหตุนะคะ แพทย์ให้ใช้ยาระงับปวดอยู่ชั่วขณะหนึ่งนะคะ ภายหลังนะคะก็ใช้ยาโดยที่ไม่ได้ปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อช่วยตนเองก็เลยทำให้ติดยาโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือไม่ได้ตั้งใจนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ทางด้านจิตใจนะคะ ก็คือกลุ่มบุคคลหรือว่าบุคลิกภาพผิดปกตินะคะ เช่น กลุ่มคนที่ชอบต่อต้านสังคมนะคะ ก้าวร้าวนะคะ ชอบพึ่งพาผู้อื่นนะคะ แล้วก็แยกตัวเองหรือซึมเศร้านะคะ พวกที่มีความกังวลใจ หวาดกลัวนะคะ หรือป่วยเป็นโรคประสาทหรือโรคจิตนะคะ มีอาการนอนไม่หลับ มักใช้ยาเสพติดนะคะ ระงับความรู้สึกจึงทำให้ เกิดการติดยาเสพติดได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเด็กหรือเยาวชนหรือคนที่อยู่ในสภาพครอบครัวที่แตกแยกนะคะ พ่อแม่นะคะไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็เด็กขาดความอบอุ่น หรืออบรมเลี้ยงดูนะคะ ไม่ถูกต้องค่ะ หรือมีคนในครอบครัวติดสารเสพติดนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ทางด้านสังคมค่ะ ก็คืออาจจะเป็นแบบว่า เด็กวัยรุ่นเนาะก็อาจจะถูกเพื่อนชวนนะคะ ให้อยากลองนะคะ อยากรู้อยากเห็นอยากลองนะคะ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมนะคะ ที่ใกล้ชิดกับ กลุ่มคนที่ติดสารเสพติดนะคะ ก็อาจจะทำให้เราติดเหมือนเพื่อนได้อย่างนี้นะคะ หรือว่าความกดดันทางสังคมนะคะ เช่น ครอบครัวยากจนนะคะ มีปัญหาทางเศรษฐกิจนะคะ ไม่มีงานทำก็เลย ทำให้เด็กหรือเยาวชนกลุ่มนั้นนะคะ หันไปสนใจยาเสพติดไปเป็นผู้เสพผู้ค้าเป็นต้นค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อโทษของการติดยาเสพติดนะคะ ค่ะ ก็จะมีโทษต่อร่างกายและจิตใจนะคะ มันก็จะทำลายระบบประสาทสมองนะคะ จิตใจเสื่อมนะคะ ซึมเศร้ากังวลและเป็นโรคจิตนะคะ จากพิษนั้นๆ แล้วก็ทำให้เราเสียบุคลิกภาพ ขาดความสนใจในตนเอง ขาดสติสัมปชัญญะนะคะ ร่างกายทรุดโทรมนะคะ อ่อนเพลีย พิษยา ทำลายอวัยวะต่างๆนะคะ ให้เสื่อมลงนะคะ แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนได้ง่ายนั่นเองนะคะ หรือบางครั้งนะคะ อาจจะทำให้เราประสบอุบัติเหตุได้ง่าย เพราะว่าการควบคุมทางกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบประสาทนะคะ บกพร่องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ โทษต่อครอบครัวนะคะ ก็คือขาดความรับผิดชอบต่อครอบครัว และญาติพี่น้องนะคะ เสียทรัพย์ที่จะต้องซื้อยามาเสพแล้วก็มารักษาตัวนะคะ ขาดหลักประกันของครอบครัว ทำงานไม่ได้ ไม่เป็นที่วางใจของคนทั่วไปนะคะ นำภัยมาสู่บุตรหรือว่าภรรยาหรือญาติพี่น้องของเรานะคะ ทำให้ครอบครัวแตกแยกนะคะ เด็กขาดความอบอุ่นค่ะ ต่อมาค่ะโทษต่อสังคมนะคะคนที่ติดยาเสพติดนะคะก็จะเป็นภัยต่อสังคม มีโอกาสเป็นอาชญากรนะคะประเภทลักขโมยได้ง่ายนะคะเนื่องจากต้องเอาเงินไปซื้อยา เป็นต้นค่ะ โทษต่อส่วนรวมแล้วก็ประเทศชาตินะคะเป็นภัยอันตรายต่อผู้อื่นค่ะ ชุมชนแล้วก็ประเทศชาตินะคะเพิ่มงบประมาณของประเทศในการป้องกันปราบปรามนะคะแล้วก็บำบัดรักษา ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็หลังจากที่เราทำความรู้จักกับ ประเภทของยาเสพติด สาเหตุนะคะของยาเสพติดนะคะแล้วก็โทษของยาเสพติดเดี๋ยวลองมาดูการป้องกันและ การแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะค่ะปัจจุบันนะคะเยาวชนนะคะที่ตกเป็นทาสของยาเสพติดนะคะ ส่วนมากแล้วก็มาจากสาเหตุหลายประการที่เกิดจากตัวเยาวชนเองนะคะเช่น ความอยากรู้นะคะอยากทดลองความคึกคะนองของเยาวชนนะคะความต้องการนะคะให้เป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนหรือเข้ากับเพื่อนได้นะคะ ความไม่รู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการของเยาวชนในการใช้ยาในทางที่ผิดหรือหลงเชื่อในคำโฆษณาต่างๆนะคะเพราะว่าเด็กและก็เยาวชนเนี่ยก็ยังเป็น วัยที่ติดเพื่อนเนาะแล้วก็จิตใจของเยาวชนเองก็จะแบบอ่อนแอนะคะแล้วก็ใจคอไม่หนักแน่นนะคะเมื่อมีปัญหาไม่สมหวังนะคะไม่ไตร่ตรองหรือหาเหตุผลเพื่อที่จะแก้ปัญหานะคะหรือว่าการใช้ยาหรือยาเสพติดเนี่ย เป็นเครื่องช่วยระงับความรู้สึกแบบทุกข์ของตนเองเนี่ยค่ะเมื่อเด็กใช้บ่อยๆหรือเยาวชนใช้บ่อยๆไปนะคะก็จะทำให้เกิดการเสพติดนั่นเองค่ะฉะนั้นนะคะการป้องกันและแก้ไขตนเองของเยาวชนนะคะ ให้ปลอดภัยจากปัญหายาเสพติดนะคะเราสามารถทำได้โดยดังต่อไปนี้นะคะ ค่ะ1นะคะก็คือศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโทษแล้วก็ พิษภัยนะคะของยาเสพติดนะคะแล้วก็ระมัดระวังในการใช้ยานะคะ2รู้จักเลือกคบเพื่อนที่ดีส่งเสริมให้คิดแล้วก็กระทำสิ่งที่มีประโยชน์นะคะกล้าพูดปฏิเสธนะคะเพื่อนที่ชักจูงไปในทางที่ไม่ดีนะคะเช่นการพูดปฏิเสธเพื่อนนะคะเวลาเพื่อนชวนเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีหรือไป ลองยาเสพติดอะไรอย่างนี้เราต้องรู้จักที่จะปฏิเสธนะคะแล้วก็จะไม่ต้องไปตามเพื่อนนะคะ3นะคะ ใช้เวลาว่างแล้วก็ความอยากรู้อยากลองนะคะไปในทางที่เป็นประโยชน์นะคะ พึงระลึกเสมอว่าตนเองนั้นนะคะมีคุณค่านะคะต่อตนเองต่อครอบครัวแล้วก็สังคมนะคะ4นะคะมีความภาคภูมิใจแล้วก็ นับถือตนเองด้วยการไม่พึ่งพาหรือว่าเกี่ยวข้องกับอบายมุขนะคะ ซึ่งจะนำความเสื่อมไปสู่ชีวิตของเรานั่นเอง จะทำให้เด็กและเยาวชนไม่มีอนาคตนะคะ แล้วก็ 5 นะคะ รู้จักแก้ไขปัญหาชีวิตของตนเองด้วยเหตุแล้วก็ผลค่ะ 6 นะคะ เรารู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองนะคะ ด้วยการ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ แล้วก็ ประพฤติแต่ในสิ่งที่ดีงาม จะช่วยให้เยาวชนประสบกับความสำเร็จในชีวิต 7 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะคะ เข้าใจวิธีการดำเนินชีวิต แล้วก็ยอมรับความเป็นจริง ที่ตนเองเป็นอยู่นะคะ โดยนำศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็จะช่วยให้เยาวชนเกิดความมั่นคงทางจิตใจมากขึ้น 8 นะคะ เมื่อมีปัญหานะคะ เด็กและเยาวชนนะคะ ก็อย่าเก็บเอาไว้นะคะ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ เราควรที่จะ ปรึกษานะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคุณครูก็ได้นะคะ หรือคนที่เราไว้วางใจนะคะ สามารถที่จะปรึกษาเขาได้นะคะ เราอย่าไปเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็จะมีส่วนช่วยนะคะ ให้เรานะคะ แก้ไขปัญหานั้นเนาะ เพราะว่าค่ะ วันนี้นะคะครูอบก็ได้ให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับ ยาเสพติดนะคะ วิธีการป้องกันเนาะ แล้วก็อยากจะฝากถึง เด็กๆนะคะ เยาวชนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณครูนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ก็อยากจะให้ ช่วยกันนะคะ ดูแลสอดส่องนะคะ เด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ เพราะว่าเด็กและเยาวชนเป็นอนาคตของชาตินะคะ อยากให้ ช่วยกันนะคะ ดูแลเด็กนะคะ ไม่ให้เข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะค่ะ ครูอบก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะ มีประโยชน์กับเด็กๆเยาวชนแล้วก็ทุกๆคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ครูอบด้วยนะคะ วันนี้ครูอบก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ